บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมาน่าจะประมาณร่วมๆเกือบ30 ปีได้
ซื้อมาเท่าไหร่
ถามได้เลยเหรอ
ได้เลยได้เลย
ถ้าเนื้อที่3 ไร่ครึ่งนะวันนั้นก็ถือว่าราคาโอเคตีไปประมาณ50
Budget ทั้งหมดที่ต่อเติมไปเท่าไหร่ฮะ
ทุกชิ้น เฉพาะฝั่งนี้
ทั้งหมดก็ได้เดี๋ยวผมหารกันเอง
พ่อเดินหน้ามาไม่ต้องให้แม่เห็นตา
ร้อยเหรอ
รวม
ร้อยใช่ไหมทีมงานไปสืบมาว่าร้อย
ครับเอาแค่นั้น
ร้อยนะ
แค่นั้นพอแค่นั้น
ข้างหลังมันมีอะไรบางอย่างมาโค้อยู่นะ
เท่าไหร่พ่อจำได้
สะสมไว้
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
จำไม่ได้เพราะว่าอะไร เป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ แต่ว่าเธอฉันจะต้องใช้เงินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่อังกฤษเท่าไหร่3 ล้าน3 ล้าน
เฟอร์นิเจอร์สาม
ที่ทำสวนใหญ่โต
คือ
ก็สัก5 ล้าน
ผมตีว่าผมว่าต้องมี15 ล้านค่าสวน layout ทั้งหมด
ไม่ถึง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 
10 ล้าน
ไม่ถึงครับ
แน่ๆก้มหน้ามองพื้น
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ผู้หญิงอย่างเธอนะ ฉันจะบอกไว้ให้ เธอมันนางแพทย์สยาฉันจะเลิกคบกับเธอ และนี่คือสามีใหม่ฉัน
เย็นไว้เย็นไว้ที่รัก แกไม่มีวันหรอกที่จะมาพรากเราไปได้
อะไรอ่ะ
เรื่องอะไร
ก็พี่ชาคริตเขาจ้างบทบาทไง
อ๋อ นี่คือ
เข้าแบบ
จำลอง
แนวละครเลย
อ๋อ
คือคนอะไรรับละครปีละ 75 เรื่อง
นี่เขาถ่ายวันละกี่เรื่องวะเนี่ย
วันนี้นี่คือเราขอคิวเขามาเป็นคิวที่ 4 ของวันเขานะ รายการเราเป็นรายการสุดท้าย
มาเปิดบ้าน
เป็นรายการหางแถว
ให้เรา ฮะ
ใช่ใช่
โอ้โห
ฉายาของเขาอะไร
ฉายาคือพระเอกหน้าวัว ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เขาอำกันในเป็นต่ออะ
ไม่ใช่ไม่
พระเอกไม้เลื้อย
พระเอกไม้
ก็ผมดูเป็นต่อไง
อ๋อเอาล่ะ นี่เรามาอยู่ที่บ้านของพี่ชาคริต
เดี๋ยวก่อนใจเย็นเข้าเลยเหรอ ไม่รีบวันนี้ผมไม่มีงานแล้ว
ผมมี
อ่ะ
นี่
บ้านตรงนี้อาณาจักรเขา
หมุนกล้องดูก่อนหมุนให้ดูความแบบว่า
แค่หมุนก่อนนี่คือบางส่วนยังเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างนะอุ๊ยเอาแล้ว คุณรู้ราคาใช่ไหมว่าต้นนี้มูลค่าเท่าไหร่
นี่
เดี๋ยวว่าไม่ไหนไปไหน
เดินให้ดูความกว้างไง
ต้องมี 3 ไร่
หลังนี้ 3 ไร่ถูกต้อง
ใช่ ไปไปไป
3 ไร่พอดี
ใช่
ราคา
3,000 ล้าน
พอ เยอะไปนิดนึง
เหรอ
หลังนี้100บวก
100บวกบวกไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเราหมุนทางนี้ดีกว่าเพื่อความสวยงามหมุนต้นนี้หน่อย
100บวก
เห็นว่าคุณเพิ่งไปสอยมาต้นนี้ ต้นอะไรรู้ไหม
Olive
โสด
โสดอยู่ตรงนี้ไงโสด
โสดตัดปึ้ง
โอ้โหนี่คัดให้ด้วย
ก็ไม่มีงานเลยอ่ะ คุณนี่ไอดอลผมเลย
โอเค
ต้นนี้มูลค่าประมาณเท่าไหร่
ตรงนี้ผมว่ามี200,000 up ต้นผมเนี่ย80,000ต้นเท่านี้
จริงเหรอ
จริง
ทำไมถึงแพงเพราะอะไร olive
มันอายุอานาม ถ้าอย่างนี้นี่คือผมว่ามีหลายหลายร้อยปีอะ
เป็นร้อยปีเลย
เป็นร้อยปีอะ
อันนี้มันเป็นสวนสไตล์แบบ British ไหมดูจากข้างหลังคร่าว
ไม่รู้เหมือนกันต้องลองถามคนที่เขาจัด
ๆ เจ้าของบ้านไปไหน
ไปเดินเขากินข้าวอยู่
เอาเหรอ รออ๋อเดี๋ยวนี้
รอแขกรอแขกเดี๋ยวนี้คือ
รอแขกเขาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจเขาเยอะพี่แอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับวันนี้ไม่ได้พร้อมเลยแต่หน้าแต่งฉ่ำมาแล้วนี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีรอบนี้ครับสวัสดีรอบนี้ครับครับผม
พี่เอาบ้านนี้ก่อนตั้งแต่แรกมามันเป็นแบบนี้เลยไหมหรือว่าเป็นแค่แลนด์เปล่าๆเป็นที่ดิน
ได้ จริงๆแล้วคือเป็นเนื้อที่ต้นไม้แล้วก็มีบ้านหลังเดิมอยู่ก็คือบ้านหลังนี้ก็คือ wing นี้กับ wing นั้น
วิงนี้
ใช่
คือมีแค่ตรงนี้
วิงนี้ของเดิมแล้วก็อันนั้น
wing นี้กับ wing นั้นใช่
ที่เขาย้ายใหญ่
ใช่ก็คือกระจกไม้
3 ไร่อ่ะ อันนี้คือของเดิม
ที่พื้นของเดิมหมดแต่ว่าด้วยสภาพมันก็คือไปตามกาลเวลากับบ้านเพราะว่าจริงๆ
ครับ
ครับ
บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมาน่าจะประมาณร่วมๆเกือบ30 ปีได้
อ๋อใช่เพราะหมู่บ้านนี้มันเก่าแก่
หมู่บ้านเก่า
ใช่ก็เผอิญเจ้าของเขาคุยถูกคอกับแม่พี่ก็เลยได้เนื้อที่มาพร้อมกับบ้าน
ครับ ซื้อมาเท่าไหร่
ถามได้เลยเหรอ
ได้เลยได้เลย
ถ้าเนื้อที่3 ไร่ครึ่งนะวันนั้นก็ถือว่าราคาโอเคตีไปประมาณ
เฮ้ย
โอเคเลยนะ
50 ครับ50 ครับ
แล้วมีบ้านและที่3ไร่
แล้วบ้านไม้สักด้วยนะ
ใช่แล้วมีแต่พอซื้อมาเสร็จปุ๊บร่างสเก็ตจะทำบ้านหลังใหม่จะทุบหลังนี้เราเป็นคนมีหัวในเรื่องของการดีไซน์บ้านแล้วก็แบบอยากได้แบบมีความเป็น French มีความเป็นบ้านแบทแมนอะไรแบบ
เคฟ
หน่อยๆพอรุ่นพี่ผมที่จะมาทำ interior ให้เขาก็ดูแบบบ้านสิ่งแรกที่เขาถามเลยก็มึงป่วยเหรอ แบบมึงป่วย
คือจะทำเต็มระบบเลยอะ
ใช่คือเพราะด้วย value ของบ้านหลังนี้คือด้วยวัสดุเองหรือว่าด้วย story ด้วยอายุของเขาซึ่ง
ครับ
foundation เขาแข็งแรงอยู่แล้วไม่มีอะไรที่ทรุด
วนดูหน่อยวนดูหน่อย
คือทุกอย่างคือยืนหยัดมาแบบว่าแข็งแรงอย่างนี้อยู่แล้วคือจะมา
แข็งแรง
เนี่ย
เสี่ยงทำไมกับวัสดุบางอย่างในโลกปัจจุบันบางทีมันสู้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้นี่อะไรก็เป็นสำเร็จรูป
มันเป็นอิฐ
ครับ
ซะเยอะอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่อะไรก็เลยทำไมไม่เก็บ
มวลเบาเป็นอะไรไป
structure เดิมเอาไว้
คอนวูดอะไรเงี้ยตรงไหนที่เปลี่ยนบ้างจากเดิมของอันนี้คือ
ครับ
ถาในห้องนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนหมดคือสิ่งที่เห็นเป็นสีขาวไม้เดิมแต่ว่าสิ่งที่ทำก็คือแกะออกมาทุกชิ้น
เดิมหมด้ หลังคาพื้น
refurbish ใหม่ขัดใสเอาให้กลับมาเป็นไม้สักสีธรรมชาติพวกนี้คือแงะออกมาทีละชิ้นอ่ะ
อันนี้ก็เดิม
แงะออกมาขัดใหม่
จริงเหรอพี่
ขัดใหม่ทำสีใหม่เพราะไม้ทุกชิ้น
บัดเจ็ตทั้งหมดที่ต่อเติมไปเท่าไหร่ฮะ
เฉพาะฝั่งนี้
ทั้งหมดก็ได้เดี๋ยวผมหารกันเอง
โอ้ยิ้มเลย
พ่อเดินหน้ามาไม่ต้องให้แม่เห็นตาลูกมีปากบานมาเท่าไหร่
ประมาณ
ตีไป50อ่ะ
อีก 50
เฮ้ย
50 อ่ะ
แล้วเราก็ซอยหารเป็นห้องเอา
ร้อยเหรอ
รวมกันก็ร้อยแล้วรวม
ร้อยใช่ไหมทีมงานไปสืบมาว่าร้อย
ก็ ตีครับเอาแค่นั้น
นะโอ้โห
แค่นั้นพอแค่นั้นพอ
ข้างหลังมันมีอะไรบางอย่างมาโค้อยู่นะ
คุณรู้เปล่า story บ้านนี้นี่คือเคยได้รางวัลอะไรด้วยใช่ไหม
เห็นที่รุ่นพี่บอกคือก็คือเป็นหนึ่งในบ้านที่บริษัท AC9 ผู้ก่อตั้งอะไรเงี้ยครับผม
A49 ทำนะ
แล้วก็นักดีไซเนอร์รุ่นเก่าเป็นคนมาออกแบบ
ออกแบบ
collab ออกแบบกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเก็บหมดแม้แต่บานตู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเก็บไว้หมดอะไรที่เป็นมาพวกนี้ที่ดูที่เป็น
Masterpiece อ๋อเลยไม่อยากเปลี่ยน
structure ที่ติดกับตัวบ้าน
ฮะ
ครับ
อันเนี้ยผมเก็บไว้หมดที่เห็นเป็นไม้อะอิฐดินเผาที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นไปตามกาลเวลาแล้วตอนก่อนที่จะเก็บไว้เราแทบจะมองไม่เห็นเพราะเรามองว่าเราจะสร้างบ้านหลังใหม่เราก็จะใช้ดินเผานี่แหละแล้วเราก็จะรอวันที่มันโดนฝนโดนแดดแล้วมันก็จะดูเก่า
ครับ ให้มันมีลายก็เอาอันใหม่มาทำให้เก่าอีก
ใช่สุดท้ายรุ่นพี่กับเมียนี่แหละก็ไม่ชอบเหรอตรงนี้ไม่ดีเหรอตรงไหนไม่ใช่แบบที่เธอต้องการตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็มองว่า
มันก็คือกระเบื้องดินเผานี่แล้วมันก็เก่าแล้วด้วย
ใช่แล้วมันก็เริ่มมีอายุมีความด่างที่สีแบบไม่เนี้ยบไม่อะไรแบบที่ตามที่เราชอบ
ก็ดี
แล้วทำไมต้องเปลี่ยน
ก็เลยสว่างขึ้นมา
เขาเก็บของอันนี้คือเป็นของเก่านะ
มา ของเก่าฟรอยเคย
แต่ส่วนใหญ่ พี่ชาคิด
ไปบ้านคุณแม่
ที่แถวอ่อนนุชตรงนู้น
ก็ ที่อ่อนนุชหมู่บ้านมิตรภาพนั่นก็หมู่บ้านแรกในประเทศไทยเลยนะ
ก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่เก็บไว้
ใช่ก็คือเป็นต่างโบราณในต่างไทยนี่แหละลายไทยที่เวลาหลายๆบ้านมีที่เมื่อก่อนก็เป็นไม้สัก
ทำสีใหม่ป่ะครับ
อันเนี้ยมันมีความทรงจำกับพี่คิดเพราะว่าคุณแม่แบบ
ใช่
อยู่กับคุณแม่ตั้งแต่เด็กแล้วก็คือมันมีความทรงจำแล้วแกจะเอาไปที่อื่นทำไม
อืม
ถ้าแกคิดว่ามันไม่เข้ากับบ้านเดี๋ยวฉันจะไปทำให้มันแบบ modern ขึ้นมาแกจะได้รู้สึกว่าแกอยู่กับแม่ตลอดเวลา
ใช่
ดีนะเราก็มีไอเดียช่วยนะ
จริงแค่ทาสีเองนะ
เฮ้ย
ไม่แล้วเบาะเนี่ยแค่เป็นเบาะเป็นลายเนี่ยมัน
ใช่
เนี่ยหุ้มเบาะ
เปลี่ยนไว้มันเปลี่ยนมูดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนเลย
แต่ถ้าเกิดแบบไม่มีมันก็จะดูแบบธรรมดาไทยๆเนาะ
ใช่
ผมเพิ่งเห็นว่ามีสวนหลังบ้านนี้ด้วย
แล้วต้นไม้แบบเยอะ
มีด้วยครับ
พี่คิดทำ
มาก
เราตีพวกเราตีราคา
สวนใหญ่โต
คือ
เท่าไหร่
ก็สัก5 ล้านเนาะ
ผมตีว่าผมว่าต้องมี 15 ล้านค่าสวน
5 ล้านพอ
layout ทั้งหมด
ไม่ถึง
จริงเหรอ 10 ล้าน
ครับไม่ถึง 10ไม่ถึงครับ
แน่ๆก้มหน้ามองพื้น
ไม่ถึงไม่ถึงไม่
ไม่ถึง
โทษนะ
ถึง
คือด้วยความที่ทีมจัดสวนก็รู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็เป็น plan ที่คุยกันมานานมันก็เลยอาจจะแบบว่าลดส่วนตรงนั้น ไปบ้างแล้วก็มาถมกับเรื่องอย่างมัน
อะไรคืออะไรพี่
แล้วก็มาถม
เหมือนพยายามแก้ตัว
คนงานที่เนี่ยบอกว่าพี่คิดอะไปเลือกดอกไม้เองไม่ใช่พี่แอน
อ้าวพี่คิดชอบดอกไม
ใช่ใช่ชอบสวนที่มันมีความเป็นถ้ามันเป็นโซนร้อนมีความเป็น French เป็น
้สีอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยข้างหลัง
English Garden
ใช่เหมือนสวนยุโรปเลยครับ
ผสมกับต้นไม้เดิมที่ต้นใหญ่ที่มีอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วเราก็พยายามจะเก็บ
สวนอังกฤษ
บานไปสัก
15 ล้านพี่
ไม่ถึง
แหม
คือ มันแล้วแต่
10 ล้าน
ความคิดและมุมมอง
โทษนะ
ต้นไม้อาจจะไม่ได้แพง
ต้น
ครับ
ใช่ไหม
โอลีฟก็300,000แล้วพี่
ครับ
เท่าไหร่
ครับ
ขอความร่วมมือไม่
ครับ
เดี๋ยว
ถึง
รายการนี้ชื่อรายการอะไรนะ
เคหสถานบานปลาย แล้วพวกของ antique ต่างๆนี่คือสะสมเฟอร์นิเจอร์
อะไรแบบเนี้ย ใช่ใช่อันนี้ก็มาจากอังกฤษหมดอะไรเงี้ย
อันนี้พ่อจำเท่าไหร่พ่อจำได้ปะ
แต่นี่คือจริงเก็บไว้นานพอสม
สะสมไว้
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
คือของจะส่วนใหญ่จะอยู่ที่อังกฤษแล้วก็
จำไม่ได้
มันแพงอยู่แล้ว
ขนกลับมา
รุ่นพี่ไปแล้วก็ขนมาแล้วก็เก็บไว้ที่โกดังที่นึง
จำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคือตอนนั้นอะเป็นช่วงแบบวิกฤตของบ้านเลยคือแบบว่าเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยมีตังค์อะช่วงแบบลูกเพิ่งเกิดนี่เขาก็ไม่ทำงานไม่รับงานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
ช่วงติด
ช่วงติสแบบเป็น
ใช่ช่วงติดช่วงติดช่วง
มันจะมีช่วงติด
ช่วงติสแบบว่าอะไรเงี้ย
ติดช่วงติดแล้วตอนนั้นคุณแม่ก็ยังป่วยยังติดเตียงอยู่เนาะหลัง
แล้วคุณแม่ก็ป่วยแล้วเขาก็เหมือนไม่มีแรงใจจะทำงานไม่รับงานไม่อะไรแล้วเสร็จปั๊บบ้านก็ยังไม่ได้สร้างแต่ว่าเธอฉันจะต้องใช้เงินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่อังกฤษ
จากใช่
คือ
แต่ไม่รับงานนะ
แต่ไม่รับงานไม่รับ
ไม่รับงาน
แต่ว่าจะเอาเงินไปซื้อของแล้ว
งาน
ไม่รับงานไอเราก็แบบว่าเท่าไหร่3 ล้าน3 ล้านฉันจะให้เอาเงินไปซื้อกระเป๋าที่มี
เฟอร์นิเจอร์3
อะไรที่มีนะสนองนิดเขาคือเราไปขายหมดเลย
ขายหมด
สังเกตโล่งรถโล่งใช่
ก่อนที่โหเจ้าพ่อเล่นรถนะ
ใช่
ทำมีครอบครัวมีเจ้าหนี้ทำสวนอะไรเงี้ยอะไรที่ไม่ได้จำเป็นมากก็
โอ้ รถก็ไม่ได้ออกไปซิ่งอะไรมากมาย
ไม่เป็นไร ใช
แต่ตอนนั้น่
นะมีลูก
ใช่
เฟอร์นิเจอร์จำเป็นนะทั้งที่บ้านยังไม่ได้สร้างอะไรนะแต่เฟอร์นิเจอร์
แล้ว
มันต้องเก็บไว้ก่อนไ
จำเป็นนะ
เพราะเรามีในหัวแล้วอะไรอย่างนี้จริงๆอันนี้มันคือ woodwork ครับมันเป็นเหมือนที่ไว้ใช้กับแบบว่าพวกไม้ไว้ใส่ไม้ไว้เหมือนแบบว่าแพลนไม้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยพวก
ใช่อันนี้ก็หีบอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อันนี้คือเก่าจริง
จำเป็นนะอันนี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ตั้งแต่ดูมายังไม่เห็นโซนแม่เลยแม่มีโซนของแม่ไหม
อ๋อไม่มีค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูมี
เชิญต่อพ่อทำให้
ชอบเพดานเนี่ยมากเลยพี่ชาคริต
ใช่
มันดูแบบมันได้ feel
ถ้าคนสมัยก่อนเขาเรียกเหมือนเรือเหมือนคนแบบว่าเหมือนเดินทาง
อยู่ใต้เรือเนอะ
แบบแล้วก็มันจะเหมือนแบบสมบัติอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนออกไปแล้วแบบว่าเพราะเมื่อก่อนแบบว่าพวกธุรกิจการค้าทุกอย่างมันคือการเดินเรือ
เดินเรือ
ใช่อะไรอย่างนั้น
อันนี้คุกของเก่าป่ะคะเนี่ย
ของเก่าครับมากับบ้านนี่มากับบ้านเลยก็คือไม้สักทั้งรุ่นเลยใช่ก็คือไม้สักแล้วก็ไม้แดง
ทำสีขัดใหม่อะไร
ใช่
อย่างนี้มันก็ประหยัดไปได้เยอะไหมพี่ชาคริต
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ค่ะ
ทำไมสวนเร็วจังอะ
ไม่เพราะ
เสียงมาเลย
เพราะว่าจาก
ซื้อใหม่ประหยัดกว่าเหรอ
เขาต้องขัดใหม่
เขาต้องขัดใหม่
ทุกชิ้น
มีค่าแรงอีก
และไองานขัดเนี่ยมันต้องใช้แบบว่าช่างที่เป็นแบบ special เฉพาะเพราะว่า
แต่ว่าถ้าเกิดเรามาคำนวณกับถ้าซื้อใหม่เดี๋ยวนี้หนึ่งหาได้หรือเปล่า
ไม้สัก
สองถ้าหาได้มันก็จะแพงมาก ก็เลยถ้าเกิดจะให้ตีมูลค่าไม้ในบ้านหลังนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะ
คุ้มแหละ
ใช่
เพราะไม่งั้นถ้าต้องทิ้งเนี่ยก็โอ้โห
เสียดายมาก
เสียดาย
เอางี้มูลค่าไม้อย่างเดียวในบ้านนี้ประมาณเท่าไหร่
ไม่เคยคำนวณไม่เป็น
คร่าวๆ
ไม่มีหัวทางนี้
อะไรนะ
คำนวณไม่เป็นเนาะขอความร่วมมือคำนวณไม่เป็น
ทุกอย่างพี่คิดจะคำนวณไม่เป็นหมดเหรอคะ
คำนวณไม่เป็น
อันนี้ก็มาถึงโซนรับแขกเบาๆในโซน living room
โอ้โหแรงมากเฮ้ยปอยแดงแป๊ดเลย
ทำไมมันโดดขึ้นมาอย่างเงี้ย
เนื้อไม้เนี่ยก็เป็นไม้สักหมด แล้วก็คือเป็นวัสดุเดียวกับเจ้าตัวนี้ เราก็แบ่ง section แล้วก็ทำสีใหม่ แล้วก็เลาะบานออกใส่กระจกอะไรเงี้ยตามที่ต้องการตาม section top ก็เป็น top หินอ่อนเดิมหายากมาก
ไม่ค่อยเห็นนะ
Ralph Lauren เขาแบบว่าเขาเอามาใช้
เดี๋ยวนี้เหรอกลับมา
อะไรอย่างนี้ใช่สีประมาณนี้เลยใช่ แล้วก็เลยมีติดบ้านมาอยู่แล้ว เราก็เลยเก็บไว้ทุกอย่าง ถ้าเป็นทางตะวันตกมันจะเป็นแดงที่designer red ใช่ แต่พออยู่เมืองไทยมันคือศาลเจ้า อันนี้ก็คือเป็นของใหม่ครับก็เป็นมือจับ
ไม่แล้วคืออันเนี้ยตอนที่เอามาเราก็โหทะเลาะกับเขาเลยเพราะว่าเราบอกว่าเฮ้ยเรามีลูกเล็ก อันเนี้ยมันอันตราย
เกี่ยวมือแหลมเปล่า
ที่ให้เป็นตัวด้วงเพราะรู้สึกว่าบ้านเรามันคือมีความเป็นธรรมชาติสูง มีความเป็นอยู่กับต้นไม้อยู่กับอะไร อันเนี้ยมันก็เลยเหมือนอีกหนึ่งที่สะท้อนในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์
แล้วสุดท้ายมันเคยเกี่ยวน้องโพจริงไหมฮะ
เขาบอกเธอทุกคนมันต้องรู้จักการระมัดระวังตัวเอง
นี่
นี่
ใช่
ใช่ก็ดีแล้วคือเด็กมันจะไม่รู้จักระวังตัวเองบ้างเลย
เขาบอกว่าเด็กก็ต้อง
เลี้ยงแบบฝรั่งนะพี่เนาะ
เขาบอก
ก็เป็นประสบการณ์
นี่มีแก้วมีอะไรซึ่งก็ไม่ต้องการให้เขาเข้ามาอยู่แล้ว
ประมาณเท่าไหร่ฮะโซนแดงนี้ red zone
เฮ้ยเพราะมันของเดิม
มันของเดิมเนาะ
ไม่มีอะไรก็หลักแสนแสนมั้งไม่รู้กี่แสนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะไม้ตรงนี้ตู้เดิม
ใช่มันมีแค่อาจจะทำผ่ามีกระจกใหม่อะไรเงี้ยแต่เราพยายามใช้ของเดิมที่สุดคือเนื้อในเราก็รู้อยู่แล้วมันคือไม้สักเนาะ
ตู้เดิมทำสี ฟอยเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย ไม่ให้เข้า
เหนื่อยเหนื่อยไงเมื่อคืนไปดึกมาที่โซโห
ใช่
เดี๋ยวไปนั่งพักก่อนก็ได้
หัวมาขอพักแป๊บนึง
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวเข้าไปดู
มีอย่างนี้ด้วยรายการแบบชิลมากเลยนะ
ใช่ใช่
มีพักได้ด้วย
ได้
ได้
ไปพักก่อนไปพักก่อน
ไปถอนก่อน
เดี๋ยวขอไปดูครัวหน่อยฮะครัวสวยมาก
งั้นเดี๋ยวพี่เผือกมากับผมด้วยกัน
ได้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 
มาพี่เผือกครับ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่สำคัญกับชีวิตมากๆ เพราะว่าเป็นคนชอบครัว
ครัวใหญ่มากพี่คิดทำไม
ใหญ่เพราะว่า
ต้องใหญ่ขนาดนี้ฮะดู island ใหญ่เบ้อ
คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในครัวค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นครอบครัวที่ชอบทำอาหาร เราเลยรู้ว่าฟังก์ชันที่เราต้องการว่าต้องเป็นยังไง อย่างเช่น island เนี่ยคนเพื่อนมาบอกมึงจะยาวไปไหน
ใช่เหมือนโต๊ะกินข้าว
บอกเชื่อเหอะมันมีประโยชน์แล้วก็มีประโยชน์จริงๆ เพราะว่าโจทย์คือเราต้องการให้เก็บไว้ให้เรียบร้อยที่สุดอยากได้ครัวที่ถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่ก็ไม่ควรที่จะต้อง
ไม่รก
ไม่รก
บานไหม
อย่างบานอย่างบานเนี่ย
บานหมายถึงบานปลายไหม
ไม่ใช่บานตู้
อ๋อบานตู้นะ
ถามว่าบานไหมน่าจะเป็นโซนที่ผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำที่ผมสามารถตะโกนใส่หูเมียได้ว่า ไม่บาน เพราะว่าเราใช้มืออาชีพ พอมาเจอกับ Starmark นะครับ บอกเลยว่าสบายใจได้ เพราะว่าเขาเป็น specialist ในการที่ออกแบบชุดครัวกว่า 42 ปี และเป็นแบรนด์ที่เหล่า developer ชั้นนำเนี่ยเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับคอนโด หรือแม้แต่โรงแรมดัง ๆ มาช่วยเรากับตรงนี้ไม่ต้องสถาปนิก
ไม่ต้องแก้
ไม่ต้องไปวิ่งหาวัสดุอะไรเอง คือเราแค่บอกว่าเราต้องการอะไรเราชอบสไตล์ไหน ฟังก์ชันของเราเป็นยังไง ถึงขั้นเอาเป็นว่าถนัดซ้ายถนัดขวา เราจะหยิบจับอะไรเราใช้มือขวา
ใช้มือขวาหยิบ
เพราะฉะนั้นซ้ายแค่เปิด ขวาก็หยิบ อย่างตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันก็ออกมาอวดนิดนึง
ถ้าไม่มีอันเนี้ยเราจะต้องยื่นมือเข้าไปในตู้เพื่อที่จะยกหม้อหนักๆออกมา
ถูกต้องเพราะฉะนั้น section ที่หลบมุม บางบ้านอาจจะแบบว่ามีแล้วมันคือไร้ประโยชน์ มันไม่อยากที่จะแบบเอื้อมไปแต่นี่มันจะเป็นทุกอย่างอยู่ตรงนี้
เอื้อมไม่ถึงฮะ เว้ยอะไรฮะ
อย่างเนี้ยถ้าเกิดเราจะเก็บของใช่ไหมพื้นที่อยู่สูง
บ้านผมปีนละ
ไม่ต้องครับผมก็แค่เนี่ยจับจะดึงนี้ได้ถ้าผมสูงไงบางคนเตี้ยก็จับ latch ลงมา
ทำไมอ่ะพ่อทำไม
ของผมต้องลากบันไดมาจากนู่นอ่ะ
ด้วยความที่อารมณ์ของบ้านมันจะเป็นบ้านที่มีความเป็นไม้ธรรมชาติเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสีก็เลยอยากมีสีที่มาตัดที่ดี แล้วจริงๆเป็นคนชอบสีเขียว olive อยู่แล้ว ซึ่งทั้งหมดเนี่ยการเลือก mood and tone ของสี ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลย คือวันที่บอกว่าจะทำครัวภรรยาเขาก็บอกเลยว่า no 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 เขารู้นิสัยแล้ว ถ้าทำเองนี่ไม่จบไม่สิ้นแล้ว เราก็เลยต้องหาผู้เชี่ยวชาญ จนเราได้มาเจอกับ Starmark เขาเลือกให้หมดก็คือคุยเลยว่าเราอยากได้ top เป็นหินนะ แล้วก็ผมต้องการมี stove ต่างๆ ที่อยู่บน island ได้ด้วย อย่างเช่นพวกเตา ผมก็จะไปจัดหามาเอง เขาก็ดีไซน์ให้เลยแล้วก็มาจัดวางให้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน ที่เราใช้เป็นหินเขาเรียกหินควอตซ์นะครับมีความแข็งแรงต่อการทนทานและที่สำคัญ surface ของเขาเนี่ยจะไม่มีหลุมไม่มีตะปุ่มตะป่ำไม่มีขรุขระ เพราะฉะนั้นก็เหมาะแก่การทำความสะอาด
ครับ
ก็เลยกลายเป็นฟังก์ชันที่นอกจากที่จะวางอาหารได้ ยังสามารถใช้ top ของเขาเองในทำอาหารได้ด้วยในแบบที่เราจะใช้ ก็เลยถูกใจกับการที่เราได้วัสดุอย่างดีมา คือมันเหมาะกับการที่จะใช้ในครัว
ครับ
แบบจริงจัง นอกจากหินควอตซ์แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องวัสดุของบานตู้บานต่างๆ ใช่ ก็เป็นไม้ E1 ซึ่งต้องบอกว่าเป็นไม้สุขภาพ คือเขาเรียกว่ามีความทนทานและเป็นมิตรต่อโลกอ่ะคือค่อนข้างที่จะ green คือจะไม่ส่งปัญหาให้เกิดเรื่องพวกระบบทางเดินหายใจอะไรพวกนี้ด้วย เป็นไม้ที่แข็งแรง
โอ้โหมันจับแล้วมันแบบ
ถูกต้องของ STARMARK อย่างที่ผมบอกว่าเขามีความเป็น professional มานานมากเนี่ย
ครับ
นวัตกรรมในการผลิตในโรงงานเนี่ยเขาได้คือระดับเป็น automation บาร์โค้ดทุกอย่างเนี่ยคือจะมีบาร์โค้ดหมดทำจากที่โรงงานเสร็จปุ๊บมา
ครับ
fitting เข้าที่ของเราเนี่ยคือไม่มีต้องมาเลื่อยไม้มาใส่ไม้กันแบบว่า
ทุกอย่างเป๊ะมาเลย
ไปไม่มีมาถึงเสร็จปุ๊บประกอบเข้าล็อกทุกอย่างปุ้งปังปุ้งปังปัง
จังหวะประกอบไม่
จบเลยไม่นานก็เลยสบายใจอุ่นใจมาก
ถ้าใครที่อยาก customize ห้องครัวหรือว่าตู้เสื้อผ้า หรือว่า modular เป็นตู้เป็นอะไรต่างๆเนี่ย
ก็มีหมด
ลองเข้าไปดูได้ที่โชว์รูม
ใช่
Starmark ที่ CDC แล้วก็ทุกสาขาเลยจริงๆ เพราะว่ารู้สึกมีเป็นร้อยสาขาแล้วตอนนี้
ร้อยสาขาเลย
คิดถึงเฟอร์นิเจอร์ built-in คิดถึง Starmark ครับ
เอาจริง ๆ ถ้าครัวประมาณนี้เนี่ย ผมว่าถ้าทำเองน่าจะกว่า 2 ล้าน แต่ว่าพอมี STARMARK ปุ๊บไม่ถึง ไม่ถึงเลยกันไม่ถึงไม่ถึง
ต้องอย่างนี้
อ่ะจบจากครัวพี่ฟอยพี่ฟอยโอเคยังครับ
โอเคครับ โอเคครับ
ดีขึ้นนะดีขึ้นนะเออเออ
โซนนี้ก็เป็นอีกโซนก็คือโซนของน้องโพเขาละเป็น
โอ้
ของ family คือแบบว่าเอกเขนก
นี่นั่งให้รู้เลยว่าเฮ้ยที่ผมเล่นตรงนี้บ่อยไหมครับ บ่อยเออนี่ไง
เฟอร์นิเจอร์พวกนี้ก็ที่บอกที่เบลมาหมด
จากอังกฤษ
ใช่ใช่
อ๋อนี่คือเฟอร์นิเจอร์ใหม่หมดเลย
ใช่เพราะซื้อที่นู่นแล้วขนเรือมาจริงๆแล้วถ้ามาคำนวณกับซื้อที่นี่ที่มันรวมภาษีนำเข้าด้วยเลยด้วยมันได้เยอะชิ้นกว่า
ครับ ถูกใจด้วย
โดยรวมแล้วก็ถือว่าคุ้มราคากว่า
ครับ
แล้วเขาไปดูแบบเป็นเหมือนแบบ flea market
ใช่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 ก็เป็นตลาดของเก่าตลาดแบบว่า farmer
เราก็ส่งรูปให้เราดู
ใช่เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นห้องกั้นนะตัวเองเนาะอยู่ตรงเนี้ยจะเป็นห้องกั้นสำหรับห้องนี้ แต่ว่าพอผมไม่เห็นปุ๊บผมรู้สึกว่า
ไม่ต้องแบ่ง
blow ไปเลยดีกว่าใช่ก็
เนอะ ไม่ต้องแบ่ง
blow ไปเลยทำฝ้าใหม่ทำอะไรใหม่ แล้วก็ให้มันเป็นหนึ่ง living room ใหญ่
ตู้นี้ของเดิมฮะ
ตู้นี้ของเดิมครับก็เป็นไม้สัก solid เลย
คือจริงๆต้องบอกว่าบ้านพี่ชาคริตแบบไม่ได้บานขนาดนั้น เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรใหม่ แต่เพียงว่าแค่เอามาทำให้มันกลับมาสวยงามกว่าเดิม
อาจจะต้องเอามา
อันนี้ก็คือจากเมื่อก่อนเป็นบานปิดหมดเราก็จะเก็บบานปิดไว้เฉพาะบางอัน แล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นบานเปลือย
คือบ้านเดิมมันคุณภาพมันดี
คือเข้ามาเราได้ความแบบ warm ของไม้แล้วเวลาเดินเนี่ยพื้นไม้เนี่ยมัน
มันจะนุ่มได้ยินเสียงหน่อยจะเหมือนบ้านโบราณนิดนึงแต่บางคนกลัวนะ
มีผีหรือเปล่าพ่อ
ไม่มีไม่มีไม่มีผม
พี่แอนเคยเจอไหม
ก็ไม่เคยเจอ
ตอนกลางคืนแบบว่ามันก็จะมีเอียดเอียด
ใช่
ไม้จริงแหละ
เวลาอากาศมันไม้มันก็ดีดโป๊ะแปะลั่นอะไรเงี้ย
เวลาเขาแบบเขาไม่อยู่เงี้ยไปถ่ายละครบางทีกลับดึกอะไรเงี้ยเราอยู่กับลูกสองคนเงี้ยก็จะแบบมีความรู้สึกแบบ
อะไรเนาะอย่างนี้เหรอฮะมุมแอน
มุมนี้
เดี๋ยวเนี่ย
เดินไปหาเมียไม่เจอเมียก็จะชอบมานั่งแบบว่าเสียบสายชาร์จโทรศัพท์นั่งคุยงานอะไรก็
บ้านพี่ไฮโซมี
ประมาณ
ที่3ไร่มานั่งอยู่แค่1ตารางเมตร
1ตารางเมตรเท่านั้นปอย
บ้าบอจริงเชียว
ระเบียงเดิมไม้เดิมก็จะมีไม้สักผมแค่เพิ่มแค่หลังคาไฟไอ้ข้างบนที่แบบว่ากันศาสตร์ไม่อยากให้มันทึบก็เลยเอาอะไรเป็นแบบว่าหลังคาโปร่งที่มันรับแสงลงมาได้อะไรเงี้ย
โครงสร้างเขามันคืองานดีไซเนอร์แบบสมัย
อันนี้มีอยู่แล้วป่ะครับพี่
มีแล้ว
จริง
มีแล้วแล้วก็
เท่มากนะ
เท่มากเป็นบ้านที่แบบ
คุ้มนะ50 ล้านแล้วได้อย่างเงี้ย
ประมาณเท่าไหร่หลังคาที่พ่อคร่าว
หมื่นหลังคารวมทำสีรวมขัดขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยรวม
เกินไม่จริงอ่ะหมื่นพี่ถ้าเมียไม่อยู่
ครับหลักแสนหลักแสน
มันแสนอยู่แล้วนี่ละหินอย่างเงี้ยแพงมากนะพี่
เฮ้ยหินอะไรอ่ะ
หินลาวาครับ
กี่หมื่นพี่
อันนี้รวมกับโซนสระว่ายน้ำก็สาหัสอยู่
เคยไปถามแพงมาก
หรอ
แพง
คือข้อดีของเขาคือยังไงครับมันสวย
ข้อดีของเขาคือแพง
ไม่อยากเสีย
ข้อดีคือแพง
จริง ๆ ตรงเนี้ยตอนแรกอ่ะเขาจะไม่ได้เป็นหินอย่างนี้เขาจะทำอะไรของเขาเยอะแยะก็ไม่รู้เราก็บอกว่าไม่เอาแล้วไม่จ่ายแล้วเขาก็เลยแบบไปนั่งคิดของเขาว่า
เอาไงดีนะ
section ตรงนี้เหลือทำเป็นแบบว่าเซนอะไรอย่างงี้ไหมอะไรอย่างงี้
เป็นทรายเป็นแบบอันนี้ใช่ไหม
คิดไปคิดมาว่าทรายอยู่ได้ไม่นานหรอกทำเสร็จจ่ายตังค์ปุ๊บหันมาทีไอ้หอยขดเนี่ยกูจะหายไปทันที
แน่นอน
ก็เลยแบบว่า
อันเนี้ยมันเหลือจากการทำสระว่ายน้ำอ่ะ
ก็เลยเอามา
โรยตรงนี้เลย
เพราะว่าไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแล้วอ่ะคือไม่งั้นคือแบบแค่ค่าสวนกับต้นไม้ที่เอามาลงเพิ่มโอ้โหก็หนักแล้ว เก็บเงินไว้กินข้าวบ้างอ่ะ
โอ้ยยังไม่รวมสวนตรงนี้นะน้ำตกตรงนี้นะ
ข้างหลังนี่อีกเยอะเลยฟอยมีเก้าอี้เหล็กไว้นั่งเห็นมีม้าลุงนั่น
พี่เปิดสนามได้เหอะบ้านพี่เปิดสนามได้กอล์ฟเหอะใหญ่ขนาดนี้ แล้วนี่ปลา มีคนดูแลสวนไหมครับพี่ชาคริต
มีครับมีครับ
ปลาครับคือได้อภินันทนาการจากคุณเกลือ
อ๋อเหรอฮะ
ระบบน้ำนี่350,000ระบบกรองน้ำ
ระบบก็ประมาณนั้น
เป็นล้านเลยเหรอ
ไม่ถึงหลักแสนหลักแสนบริษัทเพื่อนกันแล้วเขาก็คิดราคาแบบโอเค แล้วเลยราคาเป็นจริงด้วยก็ใช้ได้ก็หมายถึงว่าไม่ใช้ได้คือหมายถึงว่า
พี่แอน
ไม่แพงเกินไม่แพงเกินจับต้องได้
เขาต้องรื้อใหม่ตรงนี้ค่ะ ต้องทำระบบ
เดิมเป็นบ่ออยู่แล้วด้วยไหม
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ทำหินทำแต่งอะไรใหม่ใช่
ต้นไม้เนี่ย
ทำน้ำตกใหม่
บ่อเนี้ยเหรอ
จากที่เราดูใบเสนอราคาประเมิน
เอาแค่ renovate บ่อเนี่ย
เท่าไหร่
ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ประมาณ3ได้
3 ล้าน
3 แสน 3 แสน 3 แสน 3 แสน
ไปดูเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ข้างบนมาข้างบน
ไปดูห้องข้างบนกัน
อันนี้ก็คือเดิมหมดเลยใช่ไหมครับ
เดิมหมดเก็บทุกอย่างครับเนี่ยแล้วพอขึ้นมาด้วยธรรมชาติของไม้เองเขาก็จะกลายเป็นอีกชุดหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่ง
ด้วยอายุอะไรมันทำให้มันดูโอเคเลยอ่ะห้องไหนดีครับพี่
ถ้าเกิดไปก็เลี้ยวเข้าห้องนอนก่อนแล้วก็ทางนี้ครับขึ้นมาชั้น 2 ก็ยังคงเดิมยังมีความเป็น panoramic อยู่ห้องนอนก็เป็นไม้หมดเลยไม้เดิมหมดเลยนี่ก็คือ
เนี่ยมัน feel แบบแคลิฟอร์เนีย
มาแล้วเหมือนอยู่บ้านพักต่างอากาศนะ
ใช่ cabin หน่อย
ตู้ข้างเตียงอันนี้ของเก่าใช่
ของที่นี่หรือว่าที่
อันนี้มากับบ้านด้วยมากับบ้านเราเห็น value เขาก็เป็น
ก็สวยอยู่
เป็นแบบว่าอินโดจีนหน่อยๆนะ
กระจกที่บ้านประมาณเท่าไหร่
ของเดิม
ของเดิมถึงบอกว่าบ้านหลังนี้ผมได้มาโชคดีมากนี่คือ frame เดิมของเดิมแล้วเป็นของเก่าที่เป็นของเหล็กสมัยก่อนที่แบบว่าแข็งแรงมีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่ามันก็เจ๋งอย่างที่ได้บ้านโครงสร้างเดิมแล้วก็เอามาทำใหม่
ใช่
มันก็ได้ความแบบเสน่ห์ของบ้านหลังเนี้ย
ใช่
ทำนานไหมฮะหลังนี้กว่าจะจด
3 ปีกว่านะ
กว่าจะได้เข้ามาอยู่
4 ปี
ถ้าทำจริงๆใช่ไหมคะไม่รวมกับที่โดนโกงไปก็ประมาณเกือบ3 ปี
โดนโกงด้วย
ผู้รับเหมาคนแรกโกงไป
ต้องมีบ้าง
ประมาณ3 ล้านได้ ใช่
ก็หนีไปเลย
ไปโดนคดีอื่นแล้วมั้งฮะก็มีน่าจะเข้าตะลึงตะลังไปพักนึง
เดี๋ยวไปดู Walk-in Closet ทีเด็ด
โอ้โห นี่เหมือนบ้านแบบดาราฮอลลีวูดของจริงนี่เป็น
โอ้โห
ไทยฮอลลีวูด
ไอ้ฟอยเข้าไปอีกลึกเลยโอ้โห
เหมือน shop ในพารากอนน่ะเกสรน่ะ
อ่ะมาเลี้ยวมาดูเองอ่ะโอ้โหของพี่คิดกับของพี่แอนใครเยอะกว่ากันนะ
ของผมเยอะกว่า
ส่วนใหญ่บ้านอื่นๆน่ะก็พ่อบ้านจะเป็นซอยเล็กๆแล้วก็แม่บ้านจะเยอะหน่อย
ทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้อาถามหน่อย
เพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดทำ
ไม่อันเนี้ยเธอต้องให้เครดิตเมียดิ
โอเค
ตอนแรกอ่ะอันเนี้ยไม่ได้จะใหญ่ขนาดนี้แต่แอนบอกว่าพี่เชื่อเถอะว่าวันหนึ่งอ่ะพี่มีแต่เติมพี่ไม่ได้ถอนออก
ไม่เอาออก
พี่ไม่เคยเอาออกเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเอาให้ใหญ่ทีเดียวไปเลยแล้วจบอันเนี้ยเป็นอันที่แอนเห็นด้วยกับการยอมให้มัน
นี่คือ walk in closet ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราทำรายการ
ใช่
ที่อื่นไม่ใหญ่เท่านี้แล้วก็เยอะที่สุด
แต่ว่าก็เนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าได้ใช้ทุกช่อง
ใช้ทุกช่องเสื้อผ้าดูจะเต็มแล้วด้วย
ใช่ใช่ห้องนี้ก็น่าจะมีประมาณล้านกว่า2 ล้านได้ล้านกว่า2 ล้าน
กลายเป็นแพงกว่าข้างล่าง
ไม่รวมพื้นนะไม่รวม
เพราะมันต้องทำใหม่
เฉพาะวัสดุ
หรือใหม่
built-in
แต่ตัวจับเลยไม่ได้มีอะไรแหลมๆนะพี่แอนเนาะ
ไม่มี
ปกตินี่เนาะก็ได้ดิ
มึงจะเขียนทำไมเนี่ยก็เก็บไปเรียบร้อยอันไหนที่จะเป็นแบบเสื้อผ้าที่หยิบบ่อยก็จะ
ของน้องอีกเยอะด้วย
อันนี้ของเขาไม่ใช่ของน้อง
เอาฮะ
ของพ่อ
ของพ่อ
ใช่
แล้วของน้องไม่มี
น้องอีกห้องนึง
อย่าเป็นลูกชาคริตจ้ะ
ที่เราเห็นคือกล้าใช้สี
ใช่อันนี้ก็จะ
navy blue navy blue
navy blue ก็มีแดงเขียวแล้วก็เป็นคนแรก
บ้านอื่นเขาจะคุมโทนไง
คุมโทน
ใช่ไม่เราจะให้มันมีสีตัดมันจะได้ไม่เลี่ยนไงแต่ว่ามันก็เป็นอยู่ในโซนที่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโชว์ว่าให้ทุก eyeball มองเห็นอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไปสรุป
เอาไปแล้วโอ้โหจริงๆมันใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าเราขอแค่นี้พอเพราะว่าไม่งั้นจะโหหลาย EP พี่ชาคริตครับจากที่เราเห็นมาเนี่ยคือหลาย ๆ คนมองว่าเฮ้ยบ้านเก่าจะต้องทุบแล้วทำใหม่มันจะคุ้มกว่าดีกว่า จากที่มุมมองเราคิดว่าไงเพราะว่าอย่างที่พี่ชาคริตทำเนี่ย
เขาเลยนะเสียน้อยเสียมาก
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
มันอาจจะ work สำหรับผมกับตรงนี้เพราะว่าด้วย value ของวัสดุกับฝีมือในทีม original เลยที่สร้างบ้านหลังนี้คือมันดันลงตัวมันได้ คือก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะเก็บไว้จริงๆ คือเอาทีมเข้ามาเลเซอร์ทั้งหลังเลยนะ คือ X-ray คือแบบสร้างปุ๊บ มันจะรับน้ำหนักไม่ไหว มันดึงกันถล่มทั้งหลังไหมคือก็ต้องไปถึงเบอร์นั้น
ต้องประเมินก่อน
แต่ว่าพอทำแล้วพอสิ่งที่เราได้กลับมามันค่อนข้างคุ้ม ถามว่าบางคนแบบว่าเอาวัสดุใหม่ไปเลยดีกว่า จริงนะสำหรับในบางกรณีก็เป็นวัสดุใหม่ไปเลยดีกว่า
มันคุมงบง่ายกว่าไหม
คุมงบอันเนี้ยคุมยากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าบางทีมันไปเจอปัญหาหน้างานค่อนข้างเยอะที่จะต้องแก้ไอ้ foundation ที่มันเก่าที่อยู่อ่ะมันอาจจะเสียหายไปแล้ว เราก็ต้องมาเปิดไม้ดู
ว่าเกิด
แล้วก็มาแก้ไขตรงนั้นเพื่อเอาคานเพื่อไปใส่ใหม่ ก็จะมีความตรงเนี้ยมันแต่ว่าดันมีความสุขออกไปถ่ายละคร8โมงกลับไปถึงบ้าน4-5 ทุ่ม
เดินดูบ้าน
นั่งปุ๊บเดินดูบ้าน
เดินดูบ้าน
ตี 1ตี 2ในกลุ่มบ้านนี่ติ้งละแต่ขอมาแก้ตรงนี้นะครับนู่นนี่นี่นั่นก็จะมีแต่มันเป็น
พี่คิดมีเคล็ดลับไหมสำหรับคนที่อยากทำบ้านแล้วไม่ให้บานปลาย ประสบการณ์พี่คิดบอกว่าอะไรฮะ
ไม่มีไม่มี
แม่บอกไม่มีงั้นต้องถามแม่ล่ะ
เคล็ดลับก็คือเมียมั้งคะ
จริงๆ
ที่คอยแบบดึง
ก็ต้องมีคนคอยคุมนะ
ใช่เฮ้ยตัวเองตอนนี้สถานการณ์มันแบบมันตึงเลยละถ้าตัวเองจะเอาแบบที่ตัวเองต้องการตอนเนี้ยมันไม่ไหว ด้วยความที่เขาชอบบ้านชอบอยู่บ้านรักบ้านเขารักบ้านซะจนแบบว่า พักกองชั่วโมงหนึ่งเนี้ย
กลับบ้าน
กลับบ้านเหมือนผมเลย
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชาคริตกับพี่แอนมากๆนะครับที่เปิดบ้านให้เรานะฮะก็ถือว่าเป็นบ้านที่ติด top 5 ของรายการ
ใช่
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ walk in closet นี่คือ number one เลยใหญ่ที่สุดตั้งแต่ทำรายการนี้มาๆและเป็นคนที่ใช้material
ยอมจริง
ได้คุ้มค่าที่สุด
ถือว่าเป็นบุญพวกเราที่ได้มาดูงานที่เป็นงานออกแบบจากสุดยอดสถาปนิกของไทยเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่
นี่คือมรดกตกทอดจริง
ๆครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ในช่อง One Playground ด้วยนะครับ
ครับผม
เสื้อเหมือนกันอะประมาณ10ตัวไม่รู้มีทำไม
สีเดียวกันด้วยไหมฮะ
ใช่
ผู้หญิงยังมีกระเป๋ามันเหมือนกันเลย
ไม่มีแอนนี่
ไม่เห็นตู้กระเป๋าอะไรของพี่แอนเลยไม่มี
ไม่ค่อยมีเนาะไม่แบน
นานๆทีเขาจะชอบแบบเธอขอร้องเถอะซื้อสักใบหนึ่งได้ไหม
ออกงาน
ฉันอยากซื้อ
เป็นสามีที่ขอร้องภรรยาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม
แล้วเมียคุณเป็นไงเมียคุณเป็นไง
กูต้องขอร้องว่าลองเพลาลงนิดนึง
เป็นบ้าไปหมด อย่าลืมนะพวกเธอกดไลค์กด subscribe ที่ช่อง One Playground ด้วย
แล้วถ้าอยากดูหลังอื่นๆนะครับนี่ฮะคลิกดูตรงนี้ได้เลย
ได้ครับคุณชาคริตครับอย่าลืมนะครับกดตรงนี้นะครับคุณชาคริตครับได้ครับคุณชาคริตครับ
ใช้ภาษาเหล็กเหรอ
ครับ ครับ